สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็ เตรียมโต เฮ็ดกับข้าวเข้าคลิปมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดผัดกะเพรา แต่ว่าผมขิวมันมาหลายเที่ยแล้วบักลุงตายนี่ผมก็เลยทำการเนี่ย มันเว้าดีคักเนี่ย ตีตากินเฮ็ดหยังก็บ่เป็นนี่กระเทียมมีซ้ำนี่ล่ะนี่กระเทียมสิมีแค่นี้นอกนั้นเป็นพริกเบิดเลย นะ มึงเจอมึงตายเที่ยเดี๋ยวบ่พออีก นะ อีกจักหน่อยนึง นี่นะ เดี๋ยวผมจะ เฮ็ด แล้วก็ไปเบิ่งในคลิปครับว่าสิเป็นแนวไหนตายแท้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พบกับผมช่องบุญเติมหน่อยซี่ Channel ครับ
เฮ้ย ช่องผมสองคนดิ
แล้วคุณไม่พูดเหรอ
เออคุณจะไปยึดทุกช่องไม่ได้ดิ
อะไร
เอานะหำว่าไป
ช่วงนี้ลงในอำนาจ
อยู่กับช่องลุงต่ายนะหำนะครับเมื่อนี้ก็
กับ
ผมมีอย่างไร กะเพราแบบบ้านๆแซ่บๆส่วนไข่ดาวใหม่ๆนี่ฝีมือบักลุงต่าย เด้อ
มึงไม่มีเมนูอื่นนี่ทำไมมีแต่กะเพราวะ
ไม่กินมึงก็ออกไป แค่นั้นแหละ
กูหิวเข่ากูจะถ่ายทำไมอ่ะ
แค่นั้นแหละ
เออทำไมอ่ะ
อย่าพูดมากกิน
เออ
กินเลยไหม
กินดิ
โอเคโอเคได้
บุญเติม
อยู่กับออย AND
นะครับ
เด็กปั้นเด็กปั้น
ครับเด็กปั้นเด็กปั้นไอ้บุญเติมเรื่องของเรา
ปั้นด้วยกันนี่แหละ
เด็กสร้างผมไม่
ปั้นไหมนี่
เด็ก
ได้
เด็กสร้
สร้างเด็กสร้าง
เอ้า
างปัญหา
มึงก็เข้ามาดิ
ขยับมา
เออจะได้กินนี่
ไข่ดาว
โทษที
มึงเอาช้อนมาอะไรมากแค่คนมีสามคน
อย่าบอกดูเลยนะโอ้ย
นั่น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  จับดีๆที่ โอ้ยไอ้โง่
อ่ะ ดูสีสัน ชูชาติ
ไข่ดาวทอดอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ
อ้าว
ไป อ่ะไปนี่
มันก็ต้องให้มันน่ากินวะไม่ใช่ถ่ายคลิปทอดหน่วยเดียวไม่ได้โง่อย่างไอ้นาหำทำอะไรล่ะ ลอง
บดีกันโยนไม่กูบดีละยังก็ได้ บักปอบ
โอ้ยเผ็ดใช่ปะ
เนี่ยเพชรใส่คนอื่นเขาจมอยู่บอกว่าเพชรนะ
มึงไม่เคยใส่พริกนี่
ฮะ
คลิปไหนคลิปนั่นโอ้โหเผ็ดชิบหาย
คนอื่นเขาก็ยังกินอยู่เขาบ่เห็นจม
มันไม่กล้าพูดไงมันยังไม่ไอ้นี่ไงยังไม่สนิทไง
มันไม่เผ็ดหรือเผ็ดไม่พูดนะ
เออเพชรไหมบุญเติม ไม่จริงอ่ะมึงไปอยู่อะไรข้างหลังล่ะ มึงเพชรใช่ไหมล่ะ
นะ
โอ้โห
โอ้คุณนายไข่ดาว
มันไม่ใช่กะเพราแล้วมันผัดพริกไข่ดาวเนี่ยก็แล้วกินไม่ได้ตรงไหนล่ะ
กูบ่ทันว่ากินได้บ่ได้ หาแต่เรื่องกู เฮ้ย
มาเด้อพี่น้องนี่ครับนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ บัวจะเป็นทางใกล้ทางไกล บัวจะเป็นผู้บ่าวโรงงานสาวโรงงาน มากินเขาก็พอเยี่ยม
เดี๋ยวเรากระดา
ไอ้ยะ
การรอเยี่ยม พ่อเฒ่ากูดิ
อืม
ฮะ
อะไรก็สีแดงนะ
พ่อเฒ่ามึงหยังพ่อเฒ่ากูอ่ะมึงได้ลูกสาวเขาแล้วนี่ไปว่าเขาพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่ากู ยัง อนาคตอนาคต
ไอ้นั่นไอ้นี่มาก็แย่งจีบลูกสาวเขาหมดไอ้อะไรนั่นน้องเฟิร์นน่ะ
ทำไม
ใบเฟิร์น
นั่นแหละ มึงเคยได้ยินไม่มาที่หลังดังกว่า
ไอ้พวกนี้มันเร็วจริง ไปก็ลืมอ่ะ
บุญเติมว่า คุณเติมว่าเป็นจะได้ไหม
ใคร
เราเนี่ยเป็นจะได้ไหม
ผมมาได้ก่อนเพราะเอาพี่น้องเลย
น้องใบเฟิร์น
ผมมาก่อนเพื่อนไง
น้องฝนด้วยนี่
ผมมาก่อนเพื่อนไง ผมทำอีกมองคือ
เพชรมองใดกูถามเนี่ย
ผมเหมาไง
กับเพชรมองมันใส่พริกนี่มึงไม่เคยใส่นี่พริกอ่ะ
เมื่อกี้ไม่คุยเรื่องน้องเฟิร์นต่อแล้วนะ ผมยังพูดไม่จบเลย
พูดต่อ
โอเคผมลืมแล้ว
น้องเฟิร์นทำไมน้องเฟิร์น
ยังไม่ทำอะไรเลย
<laughs>
เอ้ยแล้วมึงเอาพักมาทำไมต้นเดียวเนี่ย
เขียวกูรุด
ว่า โอ้ยสมแล้วนะ บะนั่นแหละเวียนกรรมกูบอกแล้วอย่า
<laughs>
ผัดกะเพราแกงคนกลัวมึงแกล้งกูเนี่ย
กูไม่ได้แกล้งใคร
เออมึงรู้ว่ากูไม่กินเพชรมึงใส่อะไรมากใช่พริกอะ
อะไร แต่กูต้มข้าวต้มมาสู้กันเบิ่งพี่น้องกินเป็นบ้าอยู่บ่
เออมึงก็ต้มด้วยมึงผัดกะเพรากี่คลิปแล้วตั้งแต่เปิดช่องมาเนี่ย
เอา มันเป็นเมนูแบบสไตล์บ้านๆกินง่ายๆเป็น
มึงทำอย่างอื่นไม่เป็นนี่ มึงเห็นช่องน้อง
เอามึงอยากกินหยังมึงที่แตกยังบอกว่าเอา
เออกูจะกินพระกระโดดกำแพงมึงทำได้ไหมล่ะ
ผักกระโดดกำแพง
เออ
ที่ยากหยัง เดี๋ยวกูไปนิมนต์หลวงพ่อน้ำบานนี่มาให้เพิ่นโดดให้มึงเบิ่ง
คนละพระ มันชื่อเมนู เดี๋ยวบอกพี่น้องก่อนว่าจริงๆเนี่ยเมนูพระกระโดดกำแพงอ่ะมันคือ ไอ้นั่นของหมู
เอียง
อีสานเขาเอิ้นว่าไข่หำ มันอยู่ในนั่นแหละมันแพงย้อนไอ้นั่นแหละ
แล้วมันพระกระโดดกำแพงยังไง
แล้วก็ เป่าฮื้อกระป๋องของจีนแท้กระป๋องละ 3-4 พันมันแพงก็ไอ้เป่าฮื้อแล้วก็ หำหมู จริง
โอ้เศร้าๆขี้คุยไร
เอ้ยกูอยู่
ขี้คุยไร
ภัตตาคารจีนมาก่อนมึงอย่าเถียงนะ
มึงนี่นะอยู่ภัตตาคารจีนกว่ามึงเป็นคนอยู่ลานจอดรถคือกว่า
กูอยู่ในครัวเลยกูเห็นเลย เออ
อยู่ในครัวด้วยเขาเค้กกับเขาว่าเป็นเดี๋ยวเขาไปขอเขากินมึงน่ะ
กูต้มมาม่าอร่อยกว่ามึงอ่ะ
ต้มมาม่าต้มมาม่าเสียบไผกับต้มเสียบดอกว่าต้มยังเสียบเลย
รสชาติกูเหมือนต้นฉบับแหละ โอ้ยเพชรชิบหายน้ำตาจะไหล
ต่อปะ
แซ่บ
เห็นไหม
ไม่เผ็ด
เห็นไหม
อร่อยเลย
อร่อยดีไข่ดาวอร่อย
นี่ว่าแต่สักคำนะไข่ดาว
<laughs>
ไม่กินไข่วะ กินให้กันกินให้ดูบ้างไปเลย
ไข่ดาวมันไหม้ไง ไข่มันไหม้ไง
ไม่ใช่ทอดมันกรอบมันไม่ตรงไหนอ่ะ
กรอบอยู่ใส่ ใช้กรอบ
ใครก็พามึงทอดไข่ดาวเปื่อยล่ะเขาก็ทอดให้มันกรอบแหละ
ใช้ความกรอบ
สรุปเรื่องน้องเฟิร์นกูว่ามึงไม่ได้ดอก เชื่อกูนี่
อะไรไม่ได้อะไร
ใช่ว่าทำกับข่าวเก่งแล้วจะได้ลูกสาวเขาไม่ใช่
เฮ้ย อย่างน้อยกูพลาดเขากินถอดไข่ดอก
ดีไม่ดีอาจจะเซ็ตไอ้อ้อยก็ได้ใช่ไหมไอ้อ้อยนี่เงียบเลยเงียบเลยพูดถึงเรื่องน้องเฟิร์นเนี่ยมึงเงียบเลย
จะมีปัญญาเลย
นี่
หมายถึงมึงสองคนเป็นปัญญาเลย
อ้าว แล้วมึงอ่ะ
กลัวหมดเหมือนกัน
โอ้ยห่า บุญเติมเป็นอย่างนี้แหละมัน รอแต่ว่ามันบ้า ขออภัยแฟนคลับบุญเติมด้วยครับ สนิทกันกับแซวมันแบบนี้แหละ
อิ่ม
จริงๆได้ข่าวว่า
ว่า
เมื่อคืนมีอะไรวะคอนเสิร์ตไอ อะไรนะไอเพลงเขากล้าเปิดตัวมึงหรอกแล้วไอ
เพลงคนตายเหรอ
เฮ้ยอย่าปักอย่าพูดถึง
อย่าพูดถึงอะไรคน
มันเฮี้ยน
กูกำลังจะบอกว่าได้ข่าวว่าโดนแฟนคลับลากไปตีข้างหลังเวทีแล้วก็ ไปเลย
ปิดกล่องละ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิดโอ้ย
เจ้าบอกว่า เจ้าบอกว่า
เสียงคุ้นๆว่ะกูบอกแล้วจะพูดถึงมันเฮี้ยนเห็นไหมล่ะ
ก็บอกอะไรมันเฮี้ยนกูเป็นคนพูดบอกเลยว่ามันเฮี้ยน
บอก คนตายเขาต้องแบบ
เฮ้ย memory card เต็ม เอาไปเอาไป
เฮ้ย
คัด
มานี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องมานี่ดิ
มานี่ดิ
มันเข้าไม่ได้
ทีมงาน
มาดิ
มันเข้าไม่ได้
ทีมงานมานี่ดิ
มานี่ดิ
มาใกล้ดิ
เร็วมือ
นายคุ้นๆมานี่ดิ
เร็วเข้ามา
ครับครับ
เข้ามาเร็ว
ครับ
เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยิงสยามครับ
มา
เอาเก่งสยาม
ที่เจ้า บอกให้คอยว่าคันนี้แหละครับ
อ่ะ
บอกว่าลากไปถ่ายรูปหลังเวที
สวัสดีครับผมหิวข้าวครับกินคนด้วยครับ
หิวเข่าครับกินก็ได้ครับ
เก่งสยาม แขก ไม่ได้รับเชิญ
เพราะว่าผมได้ยินว่าจะถ่ายคลิปวงกันเมื่อกี้ผมตื่นเลยนะ ตื่นมาก็ได้กินข้าว
ตื่นมาเพื่อจะช่วยถ่าย
ไม่กิน
โอ้
ช่วยกิน
ไหนพริก50 เม็ดอะไรของคุณอะ
ไม่มี50 เมตรอยู่ไหน
ไม่มีมันเพราะมันมากกว่านั้นอีกเพชรที่หายเลย มึงไม่เคยใส่นี่พริกอะกูถาม
ให้กูใส่บักหน้าวะผัดกะเพรา
พริกบ้านจะหวานบ่
เด้อเอาเนี่ย
เพชรชิบหายเลย กูบอกว่ามันเพชรก็คือมันเพชรกูบอกจะใส่พริกมา
เศร้ากินสันไปหนีเมื่อ
กูหิวเขาเตาได้ไงล่ะ
เอาหิวก็กินเดียวอย่าสิจมปอบนี่ห่วย
กูบอกว่าจะใส่พริกมากเวลากินมันไม่โอ้ยมันไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันเพชรเห็นไหมนี่กว่าจะกินได้แต่ละคำ
เดี๋ยวไปไหนกินก่อน
ตีกันตายรถฆ่าพระเขาเนี่ย
กินก่อน
มานี่นั่งนั่งนั่ง
นั่งกินก่อนกินก่อน
นั่งอ่ะ
เออไปไหน
ใช่ใช่เนาะ โอ้ย
โปรโมทเพลงด้วย
โควา
กูว่าเพลงคนอื่นไอ้นั่นน่ะตายแล้วจริงๆไอ้นั่นน่ะ
เพลงของเขา
มีน้ำอีกไหมน้ำหมดแล้วนี่
คุณคนที่ไหนนี่
อยู่โคราชเองเป็นคนที่ไหนล่ะ
อุ้ยผมเป็นคนเสริงสาง
เสริงสาง โคราชอะนะ
ไม่เสริงสาง ไออุบล
ไปครับอุบลไป
ครับ
ไม่มีดอกเสริงสางอุบลน่ะเสริงสางก็อยู่โคราชนี่
เสริงสางตัวเองไง
บุญเติม ไปเลย
อิ่มแล้วเนี่ยอิ่มแล้วไปแล้ว
ดี
สุดยอด
อิ่มแล้วก็ทิ้งกูหมดเลย
ได้การไหม ทอดทานไหม
เอาท่า
ใครทำเนี่ย
ผมอยู่แล้ว
กูด้วย
แต่ไอ้ทอดไข่ไม่ไหม้อ่ะมัน
ไม่อะไรเนี่ยก็กลัวจะตายหามันไหม้ตรงไหนล่ะนี่
กูเบื่อสองคนเฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ดิทอดธรรมดาที่ไหนล่ะนี่
กินก่อน อย่าเอาคำกรุงเทพมาใช้นะธรรมดาที่ไหนอ่ะมีลิขสิทธิ์นะ
แรงไหม
โคตรแรงอ่ะ
นี่
ฟ้องยันศาลพระภูมิอ่ะ
ฟ้องยันเจ้าที่ซะแล้วเฮีย
โอ้โคตรเร็วเลย ฟ้องยันศาลพระภูมิ
ฮะ
ก็เขาบอกว่าการกินไข่เนี่ย
ทำไม
ทำให้อิ่ม
กินขี้กับอิ่มจน บอกซื้อเดี๋ยวกินยังกับอิ่ม
นี่
โอเค
ผมครับ
ผมเอาพอควรแล้ว ลำลาดีกว่า แล้วอยู่กันไปคงได้ต่อยกันเนี่ย
มึงก็เรื่องนิสัยชอบเถียงที่
เศร้าลำลาเพิ่น
สำหรับคลิปนี้นะครับ เท็จชิบหาย แล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube และแฟนเพจลุงต่ายน้าหรรม เด้อจะให้ดีไปกดเพจหลายๆเพราะมันได้ตังค์หลายกว่า
เอา
นะครับหยอกหยอกหยอก ก็ขอบคุณการติดตามทุกช่องทาง นะครับโอ้ยเพชร
ไปว่าไปเถอะ
คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ดาเด้อ
มันเป็นสันดานครับ
หรือถ้าไม่ให้อภัยก็ให้ไปด่าไอ้เก่งสยามคนเดียว
ถุยไม่เกี่ยวกัน
วันนี้คลิปช่องลุงต่ายน้าหรรมลาไปก่อน EP หน้าคลิปหน้าอยากให้กินอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับยินดีทำตามทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับทุกการติดตาม
คอมเมนต์
ก็กูบอกว่าคอมเมนต์ก็ถูกแล้วไง
ก็คอมเมนต์ไง
ก็คอมเมนต์ไง
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ